พี่ครับทำอะไรกันอยู่ครับพี่ชื่อเลมครับก็ใช้ละใครเลย เปล่าครับ
ใส่เหรอ
ไม่ใช่หนูเป็นผู้ชายแล้ว
อืม พี่ไม่ใส่
พี่ใส่อันชุนชุงไหม
ไม่ใส่
พี่เป็นเจ้าหญิงต้องใช้ชุนชุง
เลสเป็นเจ้าชายใช่ไหม โอเค
ไม่ใช่ชุนชุงเป็นเจ้าชายแล้วก็ใส่
ใช่
ใส่เสื้อซูเปอร์แมนแล้วก็ใส่รองเท้าซูเปอร์แมน
โอเค
ก็ใส่
กุ๊กกุ๊กกุ๊
พี่จะผีก็มาหรอแต่พี่ก็ปีนปีนแล้วก็เห่
กุ๊กกุ๊กกุ๊
พี่หนูรู้พี่ผมใช่เหมือนหนูเลย
ก ใช่ กุ๊ก
พี่พี่เหมือนหน้าม้าเลย
ใช่ เป็นหน้าม้าเหมือนหนูเลยเนี่ย
คือกำลังเฮ้ย
กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยมันกลัวมาแล้วเฮ้ยพี่มันตบพี่มันมาแล้วพี่ล่ะ
เราออกไปสู้ไหม
ไม่เอาหนูกลัว